ป้า
จ๋า
ป้าจะเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าหรือกิน
ไม่กินหมดเลยค่ะ
จะล้างหน้าด้วยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
พระสงฆ์ในชีวิตจริงก็เกิดกำลังเสกให้
เฮ้ยน้ำมะพร้าวเขาว่าล้างหน้าหน้ามันจะใส่ปิ้งนะ
อย่ามาสอนอย่างนี้นะพระสงฆ์
นั้นนั้นป้าจะกินใช่ไหมอ่ะมามาจงมือ
ไม่ไม่กินนะ
เร็วได้มา นี่นะครับน้ำมะพร้าวน้ำหอมครับ
นี่นะเดี๋ยวคนจะแอบยิงพระสงฆ์บอก
มาลงมา
ไม่ลงแล้วนะ
อ้าวก็ไปตรงนู้นไงกลับนู้นไง
ไปตรงนู้นไปเอามะพร้าวมาป้ามาเร็ว
เร็วเร็วเร็วระวังระวังระวัง
ยกขาป้ายกยกอ่า
ระวังระวัง
ต้องบอกมันจะติด
ระวังระวัง
พระกำลังเสกนะให้คนบ้านใต้ถือปืนกันเลยเพื่อน
โอ้ตรงนี้ก็มีหมดเลยอ่ะฟัก
ระวังระวังมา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 
พี่โนด
มา วันนี้นะครับป้ารัตนาเขาอยากจะหน้าใสฮะ
ใส่เด้ง
เขาก็เลยขอเอาน้ำมะพร้าวเนี่ย
เออ นี่แหละพระโดนใจว่าสองคนนี้ก็จะตายก่อนเธอนะ
ล้างหน้าเขา
อ้าว
นั่งยืนรอก่อน
ผิดอะไรอีกอะเนี่ย
พระพูดอย่างนี้กับเรา
เดี๋ยวจะหาลูกก่อน ลูกนี้ลูกนี้
ชีวิตจริงช่วยเหลือเธอเต็มที่กันแล้วนะ
เฮ้ยอันนี้ อ่อนเกินหรอวะ นี่น่าจะอ่อนเกิน
อันนี้ได้ อันนี้น่าจะได้ไหมอาจารย์อาจารย์หมอเนี่ย
อ่อนเกินมั้ง อ่อนเกิน
มัน
น่าจะต้นนู้น ป้า
หืม
เอากี่ลูก
อะไรอ่ะ
น้ำมะพร้าวอ่ะ
ไม่เอาเลยค่ะ
เอากี่ลูก
ไม่เอาเลยค่ะ
เอากี่ลูก
พี่จะได้ไม่เหนื่อยไง
เฮ้ยผมอยากเหนื่อย
อันเหนื่อยก็นั่นไปสิ
เออ
เออ
กินเองไปเลย
เอาล้างหน้านะ
เออป้า
เอาล้างหน้านะ
เอาล้างหน้าป้า
ไม่ล้างแล้วนะคน
ไม่ต้องไปสปา
คนก็จะช่วยเหลือเราแล้วจะทำให้คนนี่ตายฟรีกันเลย
ไปเดินไปเดินไปไปนู้น ไม่ต้องไปสปาป้าจะใส่เด้งเลยล่ะ
พระโดนใช้คนมาแอบยิงพระสงฆ์บอก
ใส่เด้งเลยป้า เขานั้นทีแล้วให้กินก็เอาไปล้างหน้าเฉยเลย
เออกูไม่ได้ล้างหน้าอะไรอย่างมึงพูดกันเลยนะ
เฮ้ย ป้าป้าเอาถือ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 ก่อน
หนักจะตายพระสงฆ์จะเหวี่ยงมึงเลยนะ
ถือยังไม่หนักถือก่อน ถือไว้ก่อนเดี๋ยวจะทำให้ให้ถือ
อื
แม่นี่กูอยู่ไม่ไหวนะ
ม
ถือไว้อย่า
ทำไมโว้ย ปวดมือเลย เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักนินมาพระสงฆ์บอกกำลังจะเกิดนะเขาเสก
ป้า มันเป็นอะไรมากไม่แค่ถือไว้เนี่ย
อย่างนี้ไม่ใช่เขากำลังสับ
ถือ
ไม่ไหวนะ
ถือแป๊บเดียว แป๊บเดียวเร็ว
โอ้ยแขนเราจะหักเลย
คือให้สังเกตนะครับไอ
มากันแล้วหนึ่งกวักมือเรียกเป็นกลุ่มเลย
ตอนที่ไม่ด่าคือตอนกิน
แอบอยู่ถือปืนด้วย
แต่พอตอนใช้งานแขนจะหักหลังฉันไม่ดีเข่าฉันไม่ไหวเนี่ยเจ็บเจ็บไปไรไปไร
กูเจ็บ
เจ็บอะไรอ่ะ
มึงอย่าพูดนะ
เจ็บจริงหรือตอแหลเจ็บป่ะ
มึงอะตอแหลพูดกูพูดจริงนะ
อ่าถือก่อนแป๊บหนึ่ง
พระสงฆ์พูดเลยไอ้นี่สันดานบ้านเธอนะ
ถือก่อนแป๊บหนึ่ง
เขากำลังสับกันหมดเลย
อ่าถือไว้ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเอา
โหหนักมาก
ผมเอาอีกทลายหนึ่งอันเนี้ยเอาอันนี้ทลายเล็กป้าถือไว้ถือไว้เฉยๆอ่าถือไว้ถือไว้
มากู กูไม่ไหวนะมึง กูพูดอย่างนี้นะยก
ยกขึ้นไม่ดิผมจะเอาทลายใหญ่ไงหรือป้าจะเอาทลายใหญ่
กูไม่เอาทลายใหญ่แล้วกูจะกูจะแอบสับพวกมึงกันน่ะพระสงฆ์บอก
เอาป้าถือไว้ถือไว้แล้วยายแกถือไว้ก่อน
เออเดี๋ยวตำรวจไปแอบยิง
ป้าถือก่อนเร็ว
ถือไว้ถือไว้
ไป
ความจริงเราเป็นคนดีนะคนวัดตายพูดเลย
เนี่ยโอ้ป้าแค่สามลูกเอง
แค่สามลูกมึงมาถือซิ
เนี่ยย่าถือกล้องอยู่
โอ้ยกูหนัก
เอาเร็วๆป้า
เนี่ยนะชีวิตจริงนะกูจะพูดให้เจ๊จุกเจ๊วัฒนาดานในมโนดฟังหมดเลย
อ่ะป้าถือไปเร็วๆอ่ะไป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 
พระสงฆ์บอกกำลังทำพิธีนะ
ไปเดี๋ยวกลับบ้านเอาไปกินแล้วแหละไปเร็ว
กูยกไม่ไหวหรอก
กินนะ กินนะไม่ใช่ล้างหน้าอันเนี้ยกิน
เออกูก็ไม่ได้พวกมึงไงนะ
เนี่ยกิน
กูจะยกมือพูดพระสงฆ์สั่งมาหมดเลยนะคนนั้นตายหรือผมจะแอบยิงกันนะ เดี๋ยวให้เกิดขึ้นจริงนะ
อันนี้กินนะไม่ใช่ล้างหน้าป้ากิน บอกป้าไปก่อนเลย
กูไม่ได้ล้างหน้าหรอกมัวพูดหยาบคายกันในนี้นะพระสงฆ์สับเลยบอกอีพวกนี้ไม่ใช่
ก็วันนั้นอ่ะ ก็วันนั้น
มาดิ
นะ
เร็วๆสิป้าถือมา ป้าถือมาเร็ว
ตาถือขึ้นมา
มาเดี๋ยวถือมาเร็ว
ไอ้แม่เย็ด
แกถือมันนะมะพร้าวก็จะด่า
เร็ว เร็ว
โอ้ยกูไม่
อีกแล้ว
เร็ว
ไหวเลยนะเนี่ย
เร็วดิ
เร็วแค่สามลูกเองเนี่ย
แค่สามลูกแล้วมึงทำไมไม่ยกกันล่ะ
เนี่ย อายายาถือกล้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊จุกเจ้าหนาดานายมาโรดกันมา
เร็ว
อืม
พระ
สิ
เร็ว
สงฆ์บอกอย่างนี้
เร็ว
ยก
จะกลับแล้วปะ
มาเร็วเร็ว
เฮ้ยมึงให้กูยกคนเดียวอย่างนี้ได้ไงล่ะ
เนี่ยผมก็ยกอยู่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยของของจัน
เอ้ยกูไม่ไหวเลยนะ
เอาลองยกมาก่อน
เร็ว
มึงพูดกันอย่างนี้นะพระโดนบันดาลให้คนมาแอบยิงพวกมันเลยค่ะหนูเป็นพยาบาลพระสงฆ์พูดแล้วรัตนาใจเย็นๆนะผมช่วยเหลือกันเต็มที่แล้ว เดี๋ยวก็เกิด
ป้ายกมาแล้วเร็ว
อืมมาป้ายกมาเร็วนี่เอาเร็วกลับบ้านแล้ว
ขึ้น พี่โนดมา
อันนี้อันนี้กลับจริงๆแล้วเร็ว
โอ้ยสามลูกจะไหวได้ไงล่ะ
สามลูกเอง
ก็ยกมาก่อน
เนี่ยของอาจารย์หมอต้องสิบลูกกันอ่ะ
ถือสิบลูกหาอะไรล่ะ
เอากี่ลูกล่ะ
มึงนะขอให้ดนให้คน
เร็ว
เร็ว
โดนบันดาลมาแอบยิง
ป้าอย่าพูดมาก
ของป้าสามลูกเองอาจารย์หมอต้องสิบลูก
กูยกไม่ไหวนะ
ก็ลองยกก่อน
ลบดูก่อน
เฮ้ยแม่เย็ด
จะยกไหมนะ
เฮ้ยมากันแล้วนะ
ไปย่าไปเลยแต่ไปแล้วปล่อยทิ้งเนี่ยทำไมทำไมยกมา
ไม่ไปละ ถ้าป้าไม่ไป
โอ้ยมึงพูดกันอย่างนี้นะมึงจะ
เอาเอา
ก็ยกมาสิ
ตายกันเร็วอ่ะ
มาสิยกมา
โอ้ยทำกันอย่างนี้นะนี่นี่นี่หนักมากเลย
อ่ะยังไม่ยกหนักแล้ว
เออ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 
อ่ะอ่ะย่าไปแกไม่ยกก็ลองแกปล่อยกันนะอยู่เนี่ย
มา อยู่นี่แหละ
เดี๋ยวให้งูแดกแม่งเลย
พระโดนบันดาลให้คนมาแอบยิงมันตายเลยค่ะ
เออเร็วๆป้าเร็ว
เดี๋ยวคนแถวนี้ก็พูดกันนะ
ป้าป้า
เร็ว
เดี๋ยวเขาเข้าข้างเราหมดเลยบ้านใต้บ้านเหนือ
อ่าอ่า
ก็บอกจะแอบยิงมันนะไม่ใช่ชีวิตจริง
ทำได้หมดแต่ขอบนก่อน
โอ้ย
ขอบนก่อน
ทำอย่างนี้นะกูไม่ได้เลยนะมึงสัญญกรรมกันขอพระเกิดเรื่องจัดบันดาลให้คนมาแอบยิงมันเลยค่ะสองคนนี้
ขอบนก่อน เอาอีกผิดอีก
ศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโน
ป้าเร็ว
วัฒนาใส่
เร็ว
อันนี้เลย
เดี๋ยว
ๆอ่ะ
เอาแบบนี้เอาแบบนี้อ่ะเอาแบบนี้
อ่ะอ่ะ เอา
อ่ะถือไปข้างข้างอัน
อ่ะ
ข้างถือก่อน
โอ้ย
เอาข้างละอันเอา
กูไม่เอาข้างละอันหรอกนะ
เอาเอาถือก่อน
อ่ะอ่ะ
ข้างละอัน อ่ะ
มึงสอนกูอย่างนี้นะคนมายิงมึงตาย
เอาถือข้างนี้ก่อน
อ่ะ
อ่ะถือไว้ถือไว้แล้วข้างนี้ด้วย
กูไม่ไหวเลยนะ
ข้างนี้ด้วยเอาข้างละอันอ่าถือไว้อ่าถือไว้ถือไว้ถือไว้ข้างนี้ด้วย
อืมอืมอืม อืม
เดี๋ยวมึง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 มามาสอนกูอย่างนี้กูไม่มีแรงนะ
แน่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 นี่อีก อ่า อ่าอ่าเดินมาเดินมา
กูไม่มีแรงเลยนะ
ช่วยพยุงไง
กูไม่เคยทำแบบนี้นะพระจ๋าจัดดลบันดาลชีวิตจริงหนูด้วยเถิน
เอา อย่าลีลาเร็วจะกลับแล้ว
เร็วเร็ว
ให้คนมาแอบยิงมาเลย
ลองดูก่อน
เมย์เย็ดเนี่ย
เอาเอามีแรงผลักเนี่ย
มากันแล้วนั่นกวักมือเรียกหลายคนเลย
เอาเร็ว
เร็วเร็ว
แอบในตัว
เอาเร็ว
มา
เร็วสิจะกลับอ่ะ
มา
ไม่ไหวเลยนะ
ก็ลองจับก่อนจะจับให้อ่ะมือมือมา เอามือมาดูอ่ะรวบเลยรวบเลยรวบนะ
อืม
อ่ะรวบสองอันเลยให้คู่กันเลย
เฮ้ยกูไม่เคยกูไม่เคยยกอย่างนี้นะที่จุกเจ้าหนาดานายมโนไม่เคยสอนกูเลยไอ้หน้าเฮียอย่างนี้พระสงฆ์กำลังสับตัวเลยนะ
เร็วสิจะ จะกลับไหม
อืมอืม
กูไม่ทำอย่างนี้นะ
นัดเรากลับกันเลยให้แกโดนแน่แกไป
ไม่งั้นปล่อยปล่อยอยู่นี่นะถ้าป้าไม่ไม่ไม่ช่วยถือกลับ
เอาไปไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวตำรวจก็ยิงมึงกันเนี่ย
อ่ะถือมาคู่เลย
อ่าเออไปเร็ว
กูไม่ไหว
สองอันเลย
มาเร็ว
แล้วนะกูยกอย่างนี้ไม่ไหวเลย
ถือมาก่อน
ถือมาก่อน
มึงยกมึงพูดกันอย่างนี้นะมึงตายเร็วแน่เลย
จับคู่
ถือมาก่อนเร็ว
พระจะจัดการแล้วแอบบ่นในใจเรา
เอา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 
อ้าวอ้าว
เอา
อืม
จริงนะพี่โนดมาพี่ศักดินมา เดี๋ยวจุกเจ้าไหนก็มีชีวิตอยู่แล้ว
อ่ะถือ เอามานี่ป้ามานี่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 
ป้ามานี่มานี่นี่ตายกันเลยนะ
ป้าเร็ว ป้าเร็วมาเดินมาสิเดินมาสิ
มานี่มานี่มานี่ เอา
เอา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 
โอ้ยมาเกี่ยวตัวเราเนี่ยเจ็บมากเลย
เอา เอาเอา
มึงทำอย่างนี้พระจ๋าจัดสรรจัด
อะไร โดนตัวหน่อยก็ไม่ได้
บันดาลชีวิตด้วยเทินหนูเป็นพยาบาล
มามาเร็ว
มาแล้วป้าเดินมา
ที่ดีนะพระสงฆ์รู้ตัวกันหมด
เร็วมาเดินมา
บอกจะเสกพวกนี้ตาย
งั้นงั้นก็นั่งยืนพูดคนเดียวนะไปละ ไปละยืนพูดคนเดียวเหอะอืมนะยืนไป
ป้าป้ามา เนี่ยพยายามนี่นี่นี่นะครับนี่นะ นี่มะพร้าวน้ำหอม สดๆเลยจากสวนหมอปลา นี่นี่ มา เดี๋ยวจะให้ป้าเขากินให้ดู ป้ามา นี่ แล้วกินแบบธรรมชาวบ้านกินเลยนี่
เดี๋ยวพี่ศักดินพี่รัตดาเดี๋ยววาสนาก็บังเกิดแล้วพระสงฆ์บอกเราอย่างนี้เลย
อ่ะแต่แดกก็ยังบังเกิดอยู่นู่นนะ
เออเดี๋ยวถือปืนกันหมดเลย
อืม
ป้ามานี่ป้ามานี่
ไม่กินแล้วนะ
กินนิดหนึ่งกินนิดหนึ่ง
เออมึงทำอย่างนี้นะ
หวานป้าหวานนะ
ตายเลยนะ
มะพร้าวน้ำหอมมาหวาน
เดี๋ยวชีวิตจริงคนก็มาช่วยเราแอบยิงว่างี้เลย
นี่
อันนี้ให้กินนะไม่เอาไปล้างหน้าเขากดเอาไปล้างหน้าเฉยเลย
เออกูไม่เคยล้างเลยนะบ้านกูนะเป็นคนดีนะ
ชา
บอกก็เอามากินเอามากิน
จากนิรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุงพระสงฆ์กำลังทำพิธีที่วัด
แอบล้างหน้า การเถียงเราอีกเราบอกว่าเอาให้กิน
เดี๋ยวตำรวจมาจับพวกมึงเนี่ยพระบอกพระสงฆ์พูดงี้เลย
อ่ะป้าป้ามามา ป้านี่สดมากเลย
ในการมันก็บอกว่าเออเราไม่รู้เรื่องเลยมากินนะรู้ไหมเนี่ยมันทำให้หน้าใสเด้ง
ย้ำนะเอาไปกินนะอย่าล้างหน้าแบบรัตนา
อืม
เอาป้ายกเลย
อืม
มึงให้ตายฟรีเลยนะคน
เนี่ยผมตักให้
อ่ะป้าเร็ว
มาแอบยิง
แล้วฮะ
เร็วป้าเร็วนี่
เลยนะ
อู้
เอาสิยกเลยนี่นี่
ฉ่ำเลยป้ายก
ยกทำไมกูไม่กูไม่กิน
กินไงกิน
สด
หรอกนะ
ลองกินลองสดเลย
ลองสดดูว่าหวาน
มากูจะทุ่มหน้า
ให้กินให้กิน
ป้าอย่าป้าอย่าเล่นนะป้าอย่าเล่นของกิน
โอ้โหกูไม่กินแล้วนะกูไม่
กินก่อน
สดดิสดดิ
กินกินแบบนี้
ลองกินก่อนลองกินก่อน
มันหวานจริง
มึงลองอย่างนี้ให้มึงตายเลยให้มึงตายเลยให้มึง
แล้วเนี่ยเอาลองกินก่อน
ๆสด
ตายเลยให้มึงตายเลยคนมาแอบยิงเลยค่ะ
สดเลยป้า
กินเร็ว
โอ้โห
เร็วเร็ว
มึงทำอย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะบอกพี่ศักดิ์นินหมดเลย
กินก่อน
เร็วเร็ว สดเลย
กูไม่กินนะ
กินก่อนเร็ว
กิน มันจะชื่นใจมันหวานป้า
มึงไอ้พวกมึงจะตายเดี๋ยวคนมาแอบยิงเลยพระสงฆ์เขารู้นะเราเป็น
สดเลยสดดื่ม
กินเลยกินเลยป้า
คนดี
เร็วเร็วดื่มเร็ว
หวานมาก
โอ้โหทำอย่างนี้นะ
หวานมากป้ากินเลยกินเลย
เร็ว
ชีวิตจริงกูจะเล่าให้พี่น้องฟังตำรวจมาบ้านกันเยอะเลย
หวาน เอาเร็วสดเลยหวานน่ะน่ะเห็นไหมหวานไหม
หวานไหมหวานไหม
หวาน
กินละ
เอาเลยเลยเลย
หวาน
เอาเลยเอาเลยตายเลยตายเลย เดี๋ยวคนก็มาแอบยิงเลยพระสงฆ์บอกใจเย็นๆนะ
เอาเร็วเร็วกินเร็ว
เดี๋ยวสิ
ชีวิตจริงกูเป็นคนดีนะบ้านใต้ก็พูดกัน
ถ้าไม่กินลูกมันกินกินให้หมดสองลูกเลยนะ
เฮ้ย
กินเลย
มาสิ
อย่า
อย่าของกินของกินอย่าป้าอย่าเล่น
มาสิไอ้เหี้ย มึงก็อย่าอย่าเลยนะ
อ่าของกินอย่าเล่นไม่เอา
เดี๋ยวมากันเต็มแล้วพระสงฆ์บอก
เร็ว
อ่ากินเร็ว
มึงโดนบันดาลกูอย่างนี้นะเดี๋ยวกูจะนั่นเลย
นี่ นี่นะฮะ
นี่ นี่
หวานมากครับหวานมากมันกำลังกิน
เดี๋ยวนี่
นี่ฮะป้าดูดิฮะป้าป้าดูดิ
นี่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 ป้าป้านี่ดูตัวอย่าง นี่อาจารย์หมอกินให้ดูนี่
ตายเลยตายเลยตายเลย
อืมหวานมาก หวานมากเลย
เดี๋ยวพระเอาจริงแน่เลย
อืม
ไม่น่า
เนื้อก็
ชีวิต
คุณหมอ
อร่อยมาก
จริงเราเป็นคนดี
นะคุณหมอไม่น่านะ
เอา
เรียบร้อย
คุณหมอฟ้าชอบ
ป้ากินเร็ว
บอกหวาน แพงนะป้านะลูกนึงอ่ะ
กูรู้นะเจ๊จุกเจ้าหนาเดี๋ยวก็มากันแล้วเกิดกันแล้วพระ
บทแพงในสามสิบสี่สิบบาทเลยนะบทแพง
ใช่
สงฆ์บอก
นะบอกให้ เห็นไหมฮะ แก้กระหายน้ำเห็นไหม
พระดลบันดาลด้วยเลยให้พี่โนดมากับพี่ศักนินถือปืนกลับมาเพื่อนตำรวจเยอะๆเลยค่ะ
กินก่อนป้าไข่บอล
อืมอืม
เนี่ยชีวิตจริงพระจะเอาเรื่องบอกงี้ละเรา
อืม
เดี๋ยวเข้าไปก็เจอแล้ว
อาจารย์อาจารย์หมอเนื้ออ่อนนะเนี่ย
คนแอบอีกบ้านหนึ่งก็ยิงกัน
กำลังกินเลย
เนี่ยเออเนี่ยเนื้อเนี่ยโหหน้าแบบ <tsk> เจือนหน้าไอ้ทำไม่ได้เลยเนี่ย เปียกข้าวเหนียวเออเก้าแล้ว พอเนาะ
ป้า เอากินอย่าเอาล้างหน้านะ
กูไม่ล้างละพวกมึงนี่พระบอกพระสงฆ์บอกจะตาย
โอเค อ่ะ ยกเลยโชว์ถ่าย
ชน
เร็ว
คลิปถ่ายคลิปเลย
ชนชนชนโชว์โชว์
เลย
อ่ะโชว์โชว์โชว์ให้พี่หน่อย
โชว์โชว์
พระ
อ่ะ
โชว์
สงฆ์กำลัง
กินพร้อมกัน
ป้า
สับเลย
กินพร้อมกัน
ป้าโชว์โชว์โชว์
อืม
โอ้
หวานไหม
โห
ไม่ไหวแล้วจะอ้วกเนี่ย
หวานไหมหวานไหม
อืมอืม
ตายไหม
โอ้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 
จะตาย
อัน
โอ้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 
สิ
นั้นนั้นเอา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 ล้างหน้านิดหนึ่งมามา
อืมอืม
มามา ล้างหน้าไหม
ไม่ล้างแล้ว <laughs> อะไร
<laughs>
ชีวิตจริง
รู้เนี่ย
<laughs> รู้เรื่องหมด
ชีวิตจริงพระจะจัดการ
อ๋อป้ายังไม่ตาย
เออ
แล้ว
ห้ามล้างใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวพระก็จัดการแล้ว
โอเคนะป้ากินต่อไป
คนบ้านใต้บอกถือปืนกันมาเยอะเลย
โอเค